สบายดีเพื่อนพี่น้อง นายเพิ่นพามาเที่ยวพัทยาจ้ามื้อนี้กะ มาหาอ่ากินข้าวเนาะแล้วก็พามามาสามตัวมามา <laughs> มานั่นเองจ้ะ ไป เราก็จะไปกัน พี่ปุ้ย
ยังไม่ต้องลงเว็บไหนให้ให้ใช้แบบนี้ไปก่อนอะไรเงี้ย
อาลูกพี่เขา
ใช่
ร้านอาหารจ้ะทุกคน
สุดแล้วแต่คุณชิน
นี่โอ้โหเดินกันสารวนเลยทุกคนเลย
หมาสามตัว
นี่ มาสามตัว
หมาสามตัวคน
เออ บรรยากาศดีมาก ว้าว มีปลาด้วยนะคะทุกคนปลาตัวใหญ่มาก ว้าว ตะปุยตะปุยชมปลาตะปุยชมปลาจ้า อู้ใหญ่มากปลา มีมีน้ำตกด้วยนะคะพี่น้อง เอาเอามาหอบใส่กัน ปลาปลาปลา
ตรงนั้นเขาปิด
อันนี้เขาปิดแล้วใช่ไหมคะพี่น้อง แบบธรรมชาติอยู่ในป่าทุกคนแล้วกับข้าวก็อร่อยมากไม่ได้ถ่ายเด้อจ้าทุกคนตอนกินเนาะ นายเพิ่นมาลายเกรงใจเพิ่นจ้ะ ปุ้ยอย่าไปใกล้ มาถึงพัทยาทะเลแล้วจ้า
ฝากไว้ได้ ไปเล่นน้ำไหม
โอ้ มามามาย่างทะเลพี่น้องเลย <laughs> ว้าวโอ้โหทุกคนไม่ต้องพูดถึงเลยผม <laughs> ผมเราปิว มาลมมาทะเลนะลมแรง อากาศดีมาก น้ำทะเลขึ้น มาเที่ยวทะเลนำกันเด้อจ้าทุกคนโอ้นานแล้วไม่ได้มาสองปีได้แล้ว <laughs> ไอ้ ว้าว สวยงามหลายเพื่อนพี่น้องทะเลพัทยาเด้อจ้ะ มันยางทะเลแถวพัทยานำกันจ้ะทุกคนเขาเจ้าลินเวาโอ้มีนก มีว่าวเด็กๆเล่นน้ำทะเลค่ะ สวยงามมาก เอาหนู หนูเดินป้า ป้าป้าทุกคนเดินเล่นกัน ปุ๊ โอ้ มีนก หาดนาเล่นไล่พี่พี่น้องเอ้ย หาดแบบ บ่ค่อยมีเศษขยะหยังเลยสะอาดสะอ้าน อ๋อแล้วก็ต่างประเทศเขามาเที่ยวกันเพียบเลย หามีอยู่ สนุกไหมไปมาทะเลครั้งแรกมั้งนี่ มามามา ไปกินน้ำปุยไปกินน้ำกัน ไปเดินตามน้องเร็ว ไปไป เขาทำซะสวยเลย มีที่ให้ล้าง เท้าล้างอะไรด้วยนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะไปล้างเท้า ที่ล้างอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่นี่ โอ้ยหาตั้งดน <laughs> แต่มา ยังย่างไปแล้วบ่รอดทุกคนเลยไปหาไปไปหาย่างต่อ โอ้นานแล้วบ่ได้มา อ้า ม่วนม่วนมาเที่ยวทะเลนำกันแต่วัวเปิ้งวัวผู้พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> มันมีห้อยน้ำเนาะทุกคนบรรยากาศดี ผมกับฟู เนื่องจากลมพัด สวยมากนะทุกคนพัทยาทะเลอยากจะบอกว่าสวยมากโอ้มีม้ามีม้า ไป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  มีม้ามีม้า ถ้ามีม้าห้ามโอกาสที่จะย่างไปต่อเพราะยานมันกัดมาเนาะบ่จุงมานำเฮ้ยพี่น้องเนาะ เที่ยวทะเลพัทยานำกันเด้อทรายงามนาลินเหมาะสมกับการ มาพักผ่อนหย่อนใจเพื่อนพี่น้องเนาะ มากับญาติพี่น้องหรือครอบครัวเนาะที่ อ่าคือนายบัวกับ เราก็พาบัวมาพามานะมานำเนาะทุกคนสามโต มันก็พาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำสบาย ปุ้ยลงน้ำทะเลไหมเดี๋ยวสุดท้ายต้องลงน้ำทะเลให้เบิ่งเลยพี่น้องอ้าบัวเพิ่งเราไม่ได้ลง พาไปปุ้ยลงน้ำทะเลกัน ไปแล้วทุกคนเราก็จะ ว้าว ปุ้ย ปุ้ย โอ้โหน้ำมันขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยว
คุยไม่กลัวอยู่ตัวเดียว
เอ๊ะปุ้ยไม่กลัว ปุ้ยไม่กลัว น้องอิมรองเท้าน้องอิม โอ้โหน้ำมันขึ้นมาตะกี้ทุกคน เราก็กำลังจะเดิน อ้า มันขึ้นมาแล้ว อ้า ปุ้ยปุ้ยชอบไหม เย้ ชอบ ว้าว ว้าว น้ำทะเลเค็ม โอ้มีคนนั่งเรือน้ำพ่อพี่น้อง นั่งเรือน้ำก็จะนั่งขี่เรือ ว้าว อ่าเป็นเกาะ โอ้เกาะสวยงามมาก โอ้เกาะมีแต่เกาะเลยทุกคนเกาะ สุดยอดเลย อืม น่าอยู่มากเลยทุกคน น่ามาเที่ยว น้ำทะเลมันกำลังขึ้น เราลงไปลึกไม่ได้เดี๋ยวมันจะซัดเราไป เราเล่นเราก็ต้องระมัดระวัง เสียงจะดังแน่เด้อทุกคนว่าน้ำทะเลคือ ว้าว อ้าว ปุ้ยชอบไหม ปุ้ยชอบไหมอ้าว แล้วก็จะมีหอยตรงริมริม ว้าว เห็นแล้วสบายตาชื่นใจ อันนั้นจะเป็นแบบคาเฟ่เนาะให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ว้าว ก็จะเปิดเพลงอ้า น้ำ น้ำมันร้อน เออมันมีหอยด้วยนะเป็นรูเป็นรูขึ้นมา นี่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  น่าจะเป็นหอยหรือปูนี่แหละทุกคน มันขึ้นมา อ้า รอยเท้าน้องอิม น้องอิม สนุกไหมปุ้ย ปุ้ยสนุกไหม ว้าว ยอด พบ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  ฮะ ตะปุยไม่อยากมาเล่นเหรอ ตะปุย มาเร็ว เล่นกัน น้ำมันซัดขึ้นมา อู้ มันซัดขึ้นมาเยอะมาก สนุก สนุกไหมปุย โอ้เขาทำอะไรกัน เขาวงกตอะส ไปยายปะ มันไปห้องน้ำทางไปห้องน้ำล่ะ นั่นไงยายห้องน้ำ ใช่ค่ะ ค่ะ ไป นี่ ห้องน้ำ ห้องน้ำชายหญิงอยู่ตรงไหน ห้องน้ำหญิงตรงไป อืมยาย โอเคเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะว่ากัน อ่ามาเที่ยวทะเลกับนายเพิ่นนั่นเองทุกคนขอขอบคุณนายเพิ่นเนาะแล้วก็ ขอขอบใจขอขอบคุณพ่อพี่น้องทุกคนเด้อที่เขามารับชมนั่นเองพ่อพี่น้องเนาะสบายดีสวัสดี